I've bound them into fists.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สยามวอเตอร์คราฟต์มารีนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมจะพามารีวิวเรืออลูมิเนียมที่บอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆ นั่นก็คือเจ้า Jettec นะครับ ซึ่ง Jettec เนี่ยเขาออกแบบเรืออลูมิเนียมมามากกว่า สามสิบ ปี จึงทำให้มั่นใจได้ว่าการออกแบบและดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับ และรุ่นที่เรามีณตอนนี้จะเป็นรุ่น Jettec สี่สองศูนย์ นะครับ ซึ่งมีขนาดตัวเรืออยู่ที่ สี่จุดสอง เมตรนะครับ และวัสดุตัวเรือของเขานะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับ เกรดมารีน ห้าศูนย์แปดสาม นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากๆ และน้ำหนักเบานะครับ และในส่วนของออปชันอื่นๆนะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่พื้นแบบไหนนะครับ หรือว่าลักษณะของหน้าจอติดไฟแบบไหน ซึ่งเราสามารถติดตั้งให้ได้หมดนะครับ และที่สำคัญเรือนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสี่ ล้านเท่านั้น ซึ่งคุณสามารถเลือกออปชันได้นะครับ ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า หรือ สามร้อย แรงม้า ซึ่งสามารถใส่เข้าไปในรุ่นนี้ได้นะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามารับชมเรือตัวจริงนะครับ ได้ที่สยามวอเตอร์คราฟต์มารีนนะครับ และสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะพามารีวิวแบบเจาะลึกเลยหลังจากที่เราติดตั้งเครื่องยนต์เสร็จ และจะทดลองขับขี่กัน อย่าลืมฝากติดตามนะครับ ความเจ๋งของเจ้า Jettec นั้นจะเป็นแบบไหน แล้วพบกันครับ